ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ค่ะเราก็อยู่บนรถตุ๊กๆนะคะเดี๋ยวสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ One
One day trip
One Day Trip กิน
Day Trip แชะ
แวะถ่ายรูป
กับพวกเรา BAMBUN ค่ะ
น้องพัดค่ะ
เมจิค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกค่ะ หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดใหญ่ค่ะ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่า วัดใหญ่ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชาริมฝั่งแม่น้ำน่านด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย เป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และประติมากรรมที่งดงามยิ่ง ถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลก
ความรู้สึกตอนที่ได้เข้าไปในโบสถ์หลวงพ่อพระพุทธชินราชเป็นไงบ้างคะ
ก็ข้างในนะคะรู้สึกเย็นมากแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมาก เพราะว่าข้างในนะคะ นอกจากเขาจะเปิดแอร์แล้วเนี่ยก็เพราะว่าข้างใต้ฐานพระนะคะมันเป็น บ่อน้ำนะคะ ก็ทำให้โบสถ์นะคะเย็นมากขึ้น อันนี้คือความรู้
ตอนนี้นะคะเราก็ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปไหนกันต่อคะพัด
ไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ ถ้าใครมาพิโลกนะคะ แล้วก็ไม่มากินเนี่ยก็คือมาไม่ถึงพิโลกเลยค่ะ เพราะว่าน้ำต้มยำของเขานะคะ อร่อยมาก
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์
ไปกันเลย
Let's go.
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านต้นน้ำ อยู่ติดกับริมแม่น้ำน่าน เส้นเดียวกับทางมาวัดใหญ่ สามารถเดินหรือขับรถเลาะมาทางริมแม่น้ำน่าน ก็จะเจอกับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาร้านต้นน้ำ อยู่บริเวณตรงข้ามกับสะพานวังจันทร์ บรรยากาศของร้านเป็นเรือนไม้ กินไปนั่งชมวิวสะพานไปด้วย ได้บรรยากาศสุดๆ เมนูแนะนำจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณ ก๋วยเตี๋ยวหมู เนื้อ หนังหมู กากหมูเจียวหอมๆ รวมไปถึงผัดไทยและผัดไทยเกี๊ยวกรอบ ที่ใช้เกี๊ยวกรอบแทนเส้น คลุกกับซอสผัดไทยรสชาติกลมกล่อมมากๆ และเมนูทานเล่นอีกหลายอย่าง
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถตุกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งจากวัดใหญ่นะคะ มาลงที่คาเฟ่เทสเจอร์นะคะ Where you come from?
I'm from Singapore.
Wow, Singapore.
Hi, I'm from Singapore.
What's your name?
Kabu Kabi, yes. This is the original name from Singapore. เราต้องเก็บเงิน 500นะคะ
ตอนนี้เราเพิ่งลงจากรถตุกๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปคาเฟ่ที่อยู่ตรงโน้นกันนะคะ ชื่อว่าคาเฟ่เทสเจอร์ค่ะ
ไป
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คาเฟ่เทสเจอร์ค่ะ ก็คาเฟ่เทสเจอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ปทุมทองนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่รู้จักปทุมทองเนี่ย ก็สามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะคะว่า Texture ปักหมุดที่นี่ก็จะมาถึงที่นี่ได้เลยนะคะสำหรับเครื่องดื่มนะคะ วันนี้เราสั่งเป็นกาแฟนะคะ อเมริกาโน่คั่วกลางของเขาเนี่ยก็ หอมหอมมากนะคะ แล้วก็ นี่เลยโดนัทเป็นโดนัท signature ของที่นี่เลยนะคะ
Classic beignet.
ก็จะเป็น feel แบบแป้งที่เอาไปทอด แล้วก็แบบเคลือบกับน้ำตาลนะคะ เป็นโดนัทแบบสัญชาติฝรั่งเศสก็ดี อันนี้ดี แนะนำเลิศ
ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้เราสั่งเป็นคือชอบชาเขียวอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบชาเขียวก็ที่นี่ก็ตอบโจทย์นะคะ ก็สามารถสั่งได้3ระดับนะคะ เป็นหวานน้อยนะคะ หวานกลางแล้วก็หวานปกติค่ะ
แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ดื่มชาแล้วก็กาแฟนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นสดชื่นนะคะ อย่างอิตาลีโซดานะคะ วันนี้เราก็สั่งเป็นแอปเปิลโซดานะคะ แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ อร่อยมากสดชื่นมากเลยค่ะ แนะนำ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะ ว่าในร้านคาเฟ่เทสเจอร์เนี่ยจะมีมุมไหนให้เราถ่ายรูปสวยๆได้บ้างนะคะ
เก็บดีมาก
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถ ตุ๊กตุ๊กกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปถนนคนเดินกันค่ะ
โอ้โหไหม
ถนนคนเดินนะคะที่พิษณุโลกก็จะมีทุกๆวันเสาร์นะคะ ก็เป็นแบบ จะมีแบบสตรีทฟู้ดทั่วไปนู่นนี่นั่นแล้วก็มีของขายนะคะ มีเสื้อผ้าเสื้อใจใดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะเนี่ยค่ะถนนคนเดินนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เย้
เมจิอันนี้ ก็ซื้อข้าวแคบนะคะไปฝากคุณย่าคุณย่าชอบกินมาก เป็นซูชินะคะ ทุกคนน่าอีทมาก นี่นะคะลูกชุบนะคะ เลิศไม่ไหวแล้ว น่าอีทมาก สามอันนี้สามค่ะ น่ากินมาก
พี่บอมเบย์คะมี
ได้ไส้อั่วมาแล้วนะคะน่ากินมากทุกคน อันนี้จะเป็นขนมล่าเถี่ยวนะคะล่าเถี่ยวจาก TikTok นะคะซึ่ง คิดกันมาสักพักแล้วค่ะเพิ่งซื้อเพิ่งได้กินเนาะรสชาติก็จะเหมือนหม่าล่านะคะแล้วก็ค่อนข้างเหนียวนะคะสำหรับคนที่เกียจเคี้ยวก็อาจจะไม่ชอบเนาะ ก็อร่อยดีค่ะเค็มๆ
ไม่ชอบกลิ่นมันเลยอ่ะ ก็ตามนั้นอ่ะ
อร่อยค่ะ
เหมือนยางเลยอ่ะ
อร่อยค่ะ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ขอฝากจังหวัดพิษณุโลกไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสถานที่ท่องเที่ยวของทุกคน พิษณุโลกยังมีมุมอื่นอีกหลายมุมที่รอให้คุณมาสัมผัสด้วยตัวเอง ทั้งธรรมชาติ อาหารอร่อย ผู้คนใจดี มีวัดและพระพุทธรูปที่สวยงาม ในทุกๆการเดินทาง จุดหมายปลายทางอาจจะไม่สำคัญเท่าระหว่างทางนั้นเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ออกไปเที่ยวให้สนุก พักผ่อนหย่อนใจให้สบาย กับคนที่คุณรัก อย่าลืมนะคะ จังหวัดพิษณุโลก ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ